สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ หลังจากเรานะคะห่างหายการทำคลิปไปนานมากจนเกือบจะเดือนเลยนะคะทุกคนที่หายไปเนี่ยไม่ใช่นะทุกคนคือแบบไบร์ทติดตามข่าวสารใช่ปะแล้วแบบทำให้เราแบบวิตกกังวลหดหู่ใจก็เลยแบบว่า ตามข่าวแล้วก็แบบแทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยทุกคนเพราะว่าคือแบบมันเป็นอารมณ์ที่แบบ feel แบบ จะทำก็ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยมัน down ๆนิดนึงอะทุกคนแล้ววันนี้นะคะไบร์ทก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็จะมากับการรีวิวนะคะซึ่ง หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะแต่ก็คือทาครีมทุกวันแต่ก็คือช่วงอยู่บ้านเนี่ยก็คือแบบสิวขึ้น2เม็ดนี่ทุกคนคือแบบยังไม่หายแล้วตรงนี้ล่าสุดขึ้นอีก1เม็ดคืองงมากปกติแล้วแบบแทบสิวจะไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ก็รักษาเรื่องลงเรื่องรอยอยู่นะเพราะว่ามันเริ่มยุบไปแล้วนะคะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยมันช่างเหมาะเจาะมากเหลือเกินนะคะกับการที่ว่าไบร์ทนะคะจะมารีวิวรองพื้นนะคะรุ่นใหม่จาก Cute Press นั่นเองเนาะกับแป้งฝุ่นของเขาเลยนะคะซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด2ตัวนี้เลยจ้าท่าดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Cute Press นะคะ Evory นะคะ Snow นะคะ Ultra Light Foundation SPF 30 PA 3+ กับตัวนี้นะคะที่เป็น Translucent นะคะ Loose Powder นะคะเป็นแป้งฝุ่นแล้วก็ รองพื้นเนาะที่เป็นแบบหลอดนั่นเองเนาะหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักรองพื้น Cute Press หลอดม่วงที่แบบดังมากตอนนั้นก็จะช่วยในเรื่องแบบคุมมันติดทนนะคะทุกคนก็เหมาะกับทางผิวมันกับผิวผสมเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยไปดูหน้าเพจมาแล้วเขาเคลมว่าแบบว่าให้ผิวมีความฉ่ำวาวอาจจะไม่ได้ matte เท่าตัวนั้นนะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นการฉ่ำวาวที่เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทย แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้เขาแล้วเป็นยังไงกันบ้างวันนี้จะมาทดสอบแล้วว่าการปกปิดเฮ้ยมันปกปิดรอยสิวเราหรือเปล่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือหน้ามีความแบบเป็นสิวใต้คาง1กลุ่ม1 matte ก็คือแบบไม่ได้อยากเป็นหรอกแต่อยู่ดีก็ขึ้นเองงงเหมือนกันอะเดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กันดีก่อนนะจ๊ะถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยจ้าเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวรองพื้นกันก่อนเลยเนาะคือไบร์ทแอบลองปาดเนื้อรองพื้นเขาแล้วทุกคนเนื้อมันมีความแบบ มูดๆนุ่มๆไม่มีความแบบ matte เท่าตัวสีม่วงเพราะตัวสีม่วงมันก็เคยใช้แล้วก็เคยรีวิวไปใช่ไหมนี่หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้เลยนะคือ packaging แบบน่ารักมากทุกคนเป็นสีฟ้านี่เป็นแบบหลอดนะคะข้อดีของ packaging ที่ออกเป็นแบบหลอดเนี่ยคือพกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะทุกคนพกไปไหนเนี่ยก็ไม่ทำให้แตกนะคะเหมือนรองพื้นขวดแก้วอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีความแบบว่าพกง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่าจับถนัดกว่าด้วยนะอะ ส่วนเรื่องราคานะคะไบร์ทนะคะจะทิ้งนะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะเผื่อใครที่สนใจเนี่ยไบร์ทจะทิ้งลิงก์นะคะการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นราคาไว้ในนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเขาก่อนนะคะทุกคนเนาะ คือไปซื้อมาตอนเปิดตัวโปรโมชั่นเลยทุกคนนี่เนื้อเขาจะมีความแบบ ลื่นๆ ไม่เหนียวแบบไม่ matte ขนาดนั้นทุกคน แต่ก็คือแอบปกปิดอยู่นะ สีที่ใบใช้นะคะ เป็นสี N1 นะคะทุกคน ซึ่งรุ่นนี้นะมีหลายเฉดสีนะ ก็ลองไปเลือกกันดูเนาะ นี่เราจะลงเลยนะ ใช้ตรงที่เราสวอตนั่นแหละ เพราะว่ามันเปลืองนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้ตรงนี้ลงไปก่อน คือปาดไปก่อนได้เลยทุกคน ไม่ต้องซีเรียส ช่วงนี้นะคะก็คือต้องประหยัดเนาะ ประหยัดได้ประหยัดนี่ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่มันรู้สึกว่าดีนะคะทุกคนเนาะ ใช้กับฟองน้ำเขานะคะทุกคน เอ้ย ใช้กับฟองน้ำที่เรามีอยู่ <laughs> พูดผิดอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ นี่ ไม่น่าลงข้างนี้ก่อนเลยอะ จะได้เห็นความปกปิด อ่ะไม่เป็นไร ลงทั่วหน้าให้ดูเลยละกันนะ เนาะ นี่ แล้วก็จะเซตกับแป้งฝุ่นเขาด้วยนะคะ ซึ่ง Cute Press เนี่ยใบยังไม่ค่อยเห็นนะว่าเขามีแป้งฝุ่นเท่าไหร่ แต่ว่าคือรุ่นนี้ก็คือมีแล้วนะ นี่ก็คือจะเกลี่ยให้ดูนะ ใช้กับฟองน้ำก็จะมีความแบบปกปิด เป็นผิวๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าใช้ด้วยมือเนี่ยก็จะปกปิดเติบ แปรงนี่ก็จะได้งานผิวๆหน่อย แต่ถ้าแบบใช้มือนี่คือปกปิดเลย พับ cushion ก็คืองานผิว แต่แบบฟองน้ำก็อาจจะปกปิดรองมาจากแบบมือนะคะ นี่ แล้วก็เกลี่ยเนื้อรองพื้นที่เราให้ดูสีเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสีขาวธรรมชาติหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรายละเอียดทิ้งไว้ให้อีกทีนึงนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขอลงให้ทั่วหน้าก่อนนะจ๊ะ แล้วกลับมาเจอกันทุกคนตอนนี้นะคะใบลงรองพื้น Cute Press เสร็จสรรพที่เรียบร้อยเนาะ คือจะบอกว่าการปกปิดเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ปกปิดมาเท่าไหร่แต่ก็มีการปกปิดอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าใบบีบไปประมาณ2ปั๊มนะรวมถึงคอด้วยนะคะ ก็สีเนี่ยมีความเห็นได้ชัดเลยว่าค่อนข้างออกโทนเหลืองนะทุกคน เพราะว่าผิวมันจะออกอมชมนะ แต่ว่าหน้าจะออกแบบเหลืองนิดนึงใช่ไหม แต่คือก็คือได้แค่ดีนะคะทุกคน ก็คือไม่อยากได้สว่างไปกว่านี้แล้ว เพราะเดี๋ยวแบบกลัวมันจะแบบหน้ามันจะโดดไปหลายเฉดเนาะ แต่ซึ่งก็ยังโอเคอยู่ รอให้แบบเซตผิวนิดนึง แล้วก็แต่งหน้า เดี๋ยวรอ finish look ว่ามันจะเป็นยังไงกันอีกทีนึงนะคะ จะบอกว่าผิวเนี่ยคือแบบว่าผิวสวยเลยนะ คือมันมีความเนียนความกริบ เบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีนะคะทุกคนเนาะ แต่ว่าการปกปิดเนี่ยใต้ตาไปก็คือยังคล้ำอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็รอยสิวที่เป็นตรงนี้กับตรงนี้ นี่จะสังเกตได้ว่ายังเห็นอยู่นิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้นะคะคอนซีลเลอร์นะคะ เข้ามาช่วยเนาะ ใบขออนุญาตนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยนิดนึง เพราะว่าแบบมันจะได้แบบ finish เต็มเต็ม look หน่อย เพราะวันนี้แบบเรามีถ่ายงานหลายงานไง นี่ก็คือแต้มไปเลย ใช้ของ Hourglass นะคะ ตรงนี้เลยเนาะ นี่ ตรงนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปลงแป้งกันต่อเลยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยแปลว่าชอบผิวนะแต่ใต้ตาเนี่ยอาจจะไม่ลงนะคะทุกคนเนาะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้าลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็จะมาใช้แป้งน้องตัวนี้กันเลยนะคะเป็นแป้งฝุ่นนะคะรุ่นเดียวกับรองพื้นเขาเลยเนาะนี่ packaging คือแบบน่ารักมากนะคะคือชอบเลยเนาะแล้วก็ให้อุ้ยเสียง ฝาเปิด แล้วก็ให้พับมานะคะเป็นเขียนว่า Cute Press สีฟ้าน่ารักอย่างนี้เลยเนาะอันนี้เขาเป็นแป้งนะที่ไม่มีสีนะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกผิวนะ แล้วก็เคาะน้องเขาออกมาก่อนอะ แล้วเราก็ลงไปเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะได้เซตให้ดูผิวดูมีความแบบนวลมากยิ่งขึ้นนะทุกคนแม้ว่าถ้าใช้คู่กันน่าจะ work นะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบแป้งผสมรองพื้นที่ Cute Press เขาออกมาค่ะคือมันก็มีหลายสูตรต่างไปใช่ไหมจะมีรุ่น ตลับทองเหลืองตลับม่วงตลับฟ้าอย่างรุ่นนี้รุ่นฟ้าเนี่ยก็คือ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่เขาเป็นมีทั้งแป้ง ฝุ่นแล้วก็รองพื้นเนาะแล้วก็แป้งผสมรองพื้นรุ่นสีฟ้าเนี่ยคือจะได้ความแบบบางเบาแล้วก็เป็นผิวๆอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนสีม่วงเนี่ยก็คือจะเน้นการปกปิดคุมมันไปเลยตึ๊บๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงเนาะเพราะว่า ไบร์ทเนี่ยเป็นคนผิวค่อนข้างทางแห้งนะคะแต่ไม่ได้แห้งมากนะแต่ก็แห้งนะ บางทีก็ผิวแบบธรรมดาผิวปกติ แต่ช่วงนี้คือมีสิวคือไม่ชอบเลยแล้วก็จะทดสอบให้ดูเห็นไหมอย่างวันนี้เนี่ยไปลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะมันยังแบบไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้นเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราเน้นเรื่องงานผิวมากกว่าการปกปิดนะเพราะว่าถ้าคาดหวังจากรุ่นนี้เนี่ยคือก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยสำหรับคนที่มีปัญหารอยดำรอยแดงรอยสิวรอยฝ้ารอยกระแต่พวกแบบฝ้ากระอย่างที่ใบมีอย่างเงี้ยเขาก็ปกปิดได้ดีเลยนะทุกคน คือเนื้อแป้งคือมีความละเอียดมากนะคะทุกคนเนาะ เนื้อละเอียดเลยอะ เกาะรองพื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะขอตัวนะคะไป finish look แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมา สรุปผลแล้วก็ดูระหว่างวันด้วยเพราะวันนี้เนี่ยจะทดสอบให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะไบร์ทนะคะก็ finish look เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะใช้งานผิวเป็น Cute Press ตัวนี้เลยนะคะทุกคนกับแป้งฝุ่นนะคะตัวนี้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะที่แบบว่าทดสอบรองพื้นกับแป้งเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนอะเดี๋ยวจะมาสรุปกับผิวให้ใกล้ๆกันก่อน คือเนี่ยมันมีรอยสิวตรงนี้ใช่ไหมก็คือรองพื้นเขาอะไม่ค่อยได้การปกปิดเท่าไหร่ค่ะใช้คอนซีลเลอร์เข้าไปช่วยแล้วก็คือจริงๆแล้วรองพื้นต้องตึบนะแต่ ด้วยความที่ว่าลุคเอ้ยไม่ใช่ลุคสิลุควันนี้อะไรกับไม่ใช่คลิปแต่งหน้าวันนี้นะคะรองพื้นที่เป็นรุ่นสีฟ้าของ Cute Press น่ะเขาไม่ได้มีการปกปิดมากขนาดนั้น แต่อันเนี้ยไบร์ทรู้สึกว่าผิวสวยกว่ารุ่นสีม่วง แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แล้วก็เรียบเนียนกริบไปกับผิว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือไบร์ทใช้แล้วเนี่ยก็พอดีกับผิวเลยนะคะ พอเซตผิวแล้วเนี่ยก็แบบรู้สึกได้ว่ามันมีความแบบโทนเหลืองนะ ไม่ได้ออกแบบโทนชมพูโทนส้มนะคะ ทุกคนเนาะก็คือเหมาะกับคนผิวเอเชียอย่างเรานะคะ แล้วก็มีให้เลือกเนี่ยหลายเฉดสีมาก ส่วนแป้งฝุ่นเขาเนี่ยมีความเนื้อค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ทุกคนเกาะกับรองพื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้แบบว่าเบลอรูขุมขนเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แต่แม้ว่ารองพื้นเขาก็คือปกปิดระดับพวกแบบ ฝ้ากระจุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นรอยสิวใหญ่เนี่ยก็ต้องอาจจะเอาคอนซีลเลอร์ที่แบบมีการปกปิดเข้ามาช่วยอีกนิดนึงเนาะ นี่ก็คือ finish look วันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยใช้น้องเขาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลสรุปแล้วเนี่ยผิวเราเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรอดูกันเลยจ้า และตอนนี้นะคะ ทุกคนคือไบร์ทจะให้ดูผิวเนาะตอนนี้เลยนะคะ ก็ไฟอยู่ตรงนี้เนาะจะได้เห็นชัดๆตรงนี้คือที่ถ่ายคลิปนะคะ มันอาจจะมืดนิดนึงเพราะไม่ได้เปิดไฟช่วยแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดึกแล้วนะคะ เป็นเวลาตี 3ก็คือถ่ายแบบอัดหลายชั่วโมงว่าไบร์ทแต่งหน้าไปตั้งแต่4โมงนะคะ ทุกคนก็เป็น5โมง6โมง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3 11ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนจะให้ดูผิวตอนนี้นี่คือไปเติมลิปมานะให้มันมีสีสันนิดนึงเนาะ นี่คือผิวนะคะ จะให้ดูเลยนะ ผิวคือยังปกติอยู่เลยทุกคน แต่ว่าคือด้วยเวลาที่ผ่านไปหลายชั่วโมงเงี้ยไบร์ทก็ไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็อาจจะมีแบบว่า ลงไปรับพัสดุบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่แมสนะไม่ใช่ว่าไม่ใส่แล้วก็ ไม่มีเปิดแมสสักเท่าไรนะคะทุกคน แต่พอเหงื่อไหลเนี่ยก็คือมีความกันน้ำอยู่นะก็ หน้ายังแบบผ่องๆอยู่เลย นี่ ไม่มีตรงไหนเป็นคราบด้วยนะคะ คือปกติเลยนะ ผิวยังแบบ เนียนกริบแล้วก็กลืนกับผิวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะทุกคนเนาะ เนี่ย คือให้เห็นแสงจากแสงไฟชัดๆเลยจะได้เห็นผิวแบบจางๆนะคะทุกคนเนาะ แล้วสีรองพื้นก็คือไม่ drop การปกปิดก็ยังดีอยู่อาจจะมีหลุดไปบ้างเล็กน้อยหน้าพงหน้าผากจมูกปากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากยังพอว่า ถือให้อภัยได้อยู่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนมันก็เลยไม่ได้หลุดเยอะเสียขนาดนั้นเนาะส่วนตัวแป้งเนี่ยก็คือยังเกาะผิวได้ดีนะคะทุกคนโดยรวมแล้วไบร์ทชอบผิว ของเจ้าตัวรองพื้นสีฟ้าแล้วก็แป้งฝุ่นสีฟ้ารุ่นของ Cute Press เลยนะชอบมากๆเลยรุ่น Airy Snow เนี่ย ชอบมาก ประมาณนี้เลยนะคะแปลว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นความผิวสวยแต่การปกปิดเนี่ยอาจจะไม่เท่าตัวสีม่วงนะ แต่ถ้าถามว่าชอบสีม่วงหรือสีฟ้าชอบสีฟ้ามากกว่ารู้สึกว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบรองพื้นที่มีความแบบฉ่ำๆเป็นงานผิวมากกว่าไม่ได้รู้สึกว่าชอบรองพื้นที่มีความแน่นนะแต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยก็คือไม่ได้แน่นนะทุกคนก็คือแบบมีความบางเบาแต่แค่ค่อนข้างที่จะปกปิดมากกว่าแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเนาะสำหรับรองพื้น Cute Press รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยเดี๋ยวไบร์ทนะคะจะทิ้งนะคะรายละเอียดนะคะ การสั่งซื้อเนี่ยไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ล้างหน้าอาบน้ำนอนไม่ไหวแล้วง่วงมากบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ